ตารางคะแนนลาลีกาสเปนหลังผ่านเกมสัปดาห์ที่ 15 อันดับ 1 บาร์เซโลนาแข่ง 16 นัดมี 40 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริดแข่ง 16 นัดมี 36 คะแนน อันดับ 3 บียาเรอัลแข่ง 15 นัดมี 35 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติโกมาดริดแข่ง 16 นัดมี 31 คะแนน อันดับ 5 เอสปันยอลแข่ง 15 นัดมี 27 คะแนน อันดับ 6 เรอัลเบติสแข่ง 15 นัดมี 24 คะแนน อันดับ 7 แอตเลติกบิลเบาแข่ง 16 นัดมี 23 คะแนน อันดับ 8 เคตาเฟ่แข่ง 15 นัดมี 20 คะแนน อันดับ 9 เอลเช่แข่ง 15 นัดมี 19 คะแนน อันดับ 10 เซลตาบีโก้แข่ง 15 นัดมี 19 คะแนน อันดับ 11 อาลาเบสแข่ง 15 นัดมี 18 คะแนน อันดับ 12 ราโยบาเยกาโนแข่ง 15 นัดมี 17 คะแนน อันดับ 13 เซบียาแข่ง 15 นัดมี 17 คะแนน อันดับ 14 เรอัลโซเซียดัดแข่ง 15 นัดมี 16 คะแนน อันดับ 15 โอซาซูนาแข่ง 15 นัดมี 15 คะแนน อันดับ 16 บาเลนเซียแข่ง 15 นัดมี 15 คะแนน อันดับ 17 ไมออก้าแข่ง 15 นัดมี 14 คะแนน อันดับ 18 คิโรนาแข่ง 15 นัดมี 12 คะแนน อันดับ 19 เรอัลโอเบียโดแข่ง 15 นัดมี 10 คะแนน อันดับ 20 เลบันเต้แข่ง 15 นัดมี 9 คะแนน